ขออนุญาตถามเลย
ได้
อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ เป็นไงบ้างพี่บอย
ไม่มีอะไรแล้วครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือผมก้าวมาข้างหน้าแล้วครับก็คืออยากจะแบบยิ้มยิ้มและไม่มีอะไรเลย
อืม
แล้วก็จริงๆผมวันนี้ผมอยากจะแบบโฟกัสเรื่องของการตีกอล์ฟมากกว่าพูดตรงๆเพราะว่าจริงๆเนี้ยมันเป็นรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันที่ผมมาทำงานด้วยเนี่ย ผมอยากจะโฟกัสตรงนี้เพราะว่าถ้าวันนี้ผมตีไม่ดี ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะ
อ่า
ผมไม่ได้ไปญี่ปุ่นว่าผมอยากไปตีกอล์ฟที่ญี่ปุ่นมากๆ แล้วแต่ทีนี้ก็คือแบบ ต้องโฟกัสมากๆเลยครับทุกคนครับ ส่วนเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ผมก็ไม่ค่อยจะเอามาเก็บคิดอะไรละฮะ ก็ให้มันก้าวต่อไปแค่นั้นเอง
กับความรักครั้งนี้มันได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้างพี่บอย
ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ <laughs> ได้เรียนรู้การทำธุรกิจครับ
อืม
ใช่ แล้วก็มาปรับใช้กับตัวเองแค่นั้นเองครับ
การจัดการยังไงครับพี่บอยในเรื่องเขาเรื่อง เวลาคุยกับแฟนเรื่องรายละเอียดเรื่องดูแล
บอยขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วดีกว่านะครับ ผมพูดตรงๆเพราะว่า
ขอประชาสัมพันธ์นักกอล์ฟทุกท่านนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
มันจะพูดแล้วมันจะไม่จบ ผมมาอยากจบเรื่องนี้ละผมอยากจะทำธุรกิจของผมต่อไปละ
ขอเรียนเชิญนักกอล์ฟทุกท่านไปยังรถแล้วก็
เรื่องที่มันผ่านมาผมว่ามันน่าจะเป็นข่าวเยอะมากแล้วอะแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า
ไปประจำที่หลุมของท่านได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้
คนก็น่าจะเบื่อ
ทำการพร้อมกันนะครับ
เบื่อเราแล้วอะที่จะมา
ขอเรียนเชิญนักกอล์ฟทุกท่านนะครับ
สัมภาษณ์หรือว่า มารับฟังเรื่องราวอะไรพวกนี้ผมขอโฟกัสงานใหม่ๆ
ขึ้น
ที่จะ
รถกอล์ฟแล้วก็ไปพบกับแคดดี้ของท่านและประจำหลุมได้เลยนะครับ
มีโอกาสทำใน อนาคตดีกว่าครับ
ครับเหลือเวลาอีกประมาณ
ใช่ใช่ครับผมก็กลับมาทำธุรกิจของตัวเองครับใช่ครับ
20 นาทีนะครับในช่วงนี้อีก 20 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบไปประจำตามหลุมเลยนะฮะ
ก็เอาประสบการณ์ที่เคยทำมาทำให้เราดีขึ้นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย
เพราะว่า แต่ละหลุมระยะทางไม่เท่ากันนะครับ ยังไงถึงแล้วนะครับ
มีครับมีครับ
ถึงรถกอล์ฟแล้ว
มี
หุ้นส่วนเป็นทีมเดิมอีกไหมคะพี่บอย
รีบออกเลยนะฮะ
ไม่คนเดิมสิไม่เอา <laughs> เปลี่ยนคนครับผม
เราจะพบกันเที่ยงตรงนะครับเวลาพร้อมกันเที่ยงตรงนะฮะ
ใช่ครับ
สิ่งที่แก้ไขค่ะคืออะไรคะหลังจากการ
เที่ยงตรงนะครับ
สิ่งที่แก้ไขก็คือแก้ไขที่ตัวเราแหละเราอย่าไปโทษคนอื่นเลย
ยังมีรถกอล์ฟ คันไหนอยู่บ้างครับ
เราต้องเรียนรู้เยอะๆอะไรเงี้ยครับเรียนรู้งานมันเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ลองหรือยังเอ่ยรอเพื่อนใช่ไหมฮะ โอเค สะดวกแล้วพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
แล้วก็ผมขออนุญาตแบบ
นักกอล์ฟท่านใดที่อยู่ที่คลับเฮาส์เชิญได้เลยนะครับได้ยินเสียงประกาศแล้วนะฮะประจำตามหลุมเลยนะครับ
ไม่พูดเรื่องเดิมแล้วครับ นะครับขออนุญาตจริงๆจริงๆผมอยาก
วันนี้เป็นเที่ยงตรงนะครับ
ขอบคุณมากเรื่องกำลังใจผมขอบคุณมากเลยเพราะว่า
ทยอยกันมาแล้วนะฮะทยอยมาแล้วขอบคุณมากเลยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ
จริงๆคนให้กำลังใจเยอะมากๆจริงๆ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าไอ้
ยังมีที่หน้าคลับเฮาส์อยู่นะครับเดี๋ยวทีมงานติดตามเพิ่มเติม
20 ปีที่ผ่านมา เราก็ยังมีคนที่แบบคอย support ให้กำลังใจอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแค่นี้เราก็ยิ้มแล้วอ่ะเราก็ยิ้มยิ้มได้แล้ว
ขอเรียนเชิญเลยนะครับประจำตามหลุมนะครับ ไปถึงแล้วอย่าเพิ่งตีนะ
กับสิ่งที่เราได้รับกำลังใจอะไรมาไอ
เดี๋ยวให้ฟังสัญญาณจากทางสนามนะครับเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงนะฮะ
อะไรที่มันเป็นแบบลบๆหน่อยผมก็ไม่เอาเก็บมาคิดแค่นั้นเองขอบคุณนะครับ วันนี้นะครับ ขอไปตีกอล์ฟก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
เที่ยงตรงเลยนะครับ
ภาพนิ่งได้ไหมภาพนิ่งได้ไหมคะอ่ะตัวอ่ะหนึ่งสองสามพัดเป็นตัวแทนให้